สวัสดีครับวันนี้พบกับชินที่ช่อง chin studio นะคะวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมาส่องราคานกในตลาดออนไลน์นะครับ ซึ่งในตลาดออนไลน์เนี่ยก็จะมีอยู่หลากหลายราคาเลยนะครับ ไม่ได้มีแค่ราคานะที่หลากหลายรวมถึงมีนกที่ให้เราเนี่ยเลือกดูได้แบบหลากหลายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเลิฟเบิร์ดหงส์หยกฟอพัสมองริงเนค อะไรแล้วแต่หมดนะครับว่าใครเนี่ยจะเอาน้องตัวไหนมาเสนอบ้างนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูราคาตลาดนกออนไลน์กันเลยดีกว่านะครับ บางคนนะครับเขาเนี่ยก็จะส่งรูปนกมาให้ดูนะเป็นรูปนกน้อยน่ารักน่ารักที่เขาเนี่ยเสนอมานะครับแล้วก็บางทีเนี่ยเขาก็จะบอกให้ทักไลน์ส่วนตัวมานะครับหรือบางคนเนี่ยเขาก็ จะบอกราคาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างที่เขาบอกราคามาเลยนะครับ เพื่อที่ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับนี่นะครับ นกฟอพัสสีพาสเทลตัวผู้นะครับ ราคาอยู่ที่1,000 บาทนะครับ ถือว่าน้องเขาเนี่ยก็สีสวยใช้ได้เลยครับน้องเขาอาจจะสีราคาแพงนิดนึงนะเพราะว่าเป็นสีค่อนข้างที่จะสูงอยู่นะครับ เดี๋ยวผมขอบอกอะไรอย่างหนึ่งนะครับ ว่าราคาของนกเนี่ยบางทีก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของสีความแข็งแรงของนก แล้วก็ บางสายพันธุ์เนี่ยก็อาจจะขึ้นอยู่กับเพศด้วยนะ คราวนี้นะมีนกเลิฟเบิร์ดมาแล้ว ตัวละ280นะครับ ก็สีหรือว่าก็น่ารักดีนะครับน่ารัก แล้วในกลุ่มนี้นะก็จะมี พวกขาย ห่วงนก ขายของเล่นนก ขายโซ่นกอะไรสารพัดครับ มีขายอาหารด้วยอุ้ย ทำไมมีแต่คนขายฟอพัดกันเนี่ยฟอลูกบอลฟอพัดตัวละ280มีน้องหงหยกนะครับ หงหยกสีขาว สวยมากเลยนะครับ น้องเขาแบบตาแบ๊วๆขาวๆเลยครับ น้องเขานะครับ ราคาอยู่ที่ตัวละ100 บาทครับ นี่ครับมีลูกบอลซันคอนัวด้วยนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,600 ครับอุ้ยน่ารัก แล้วเอาจริงๆนะผมเนี่ยก็อยากจะเลี้ยงนกซันคอนัวอยู่นะ แต่ประเด็นก็คือ น้องเขา เสียงดังไม่หน่อยนะเขาจะชอบแบบแหกปากครับ โอ้ย ทุกคนนะ มีนกหงส์หยกตัวราคาตัวละ90 บาทนะครับทุกคนครับมีให้เลือก โอ้โห หลายตัวเลยครับทุกคนครับแล้วก็ สีสันสวยๆน่ารักทั้งนั้นเลยครับโอ้ น่าสนใจดีนะเนี่ยครับ มี เลิฟเบิร์ดราคาตัวละ350ถ้ารับ2ตัวขึ้นไป ราคาตัวละ300ครับถ้าอย่างนั้นถ้ารับมา2ตัวก็600 บาทแล้วโอ้มีการลดราคาให้ด้วยเจ๋งครับ ว้าว มี cockatiel สี normal ตัวละ550 บาทครับ โอ้ มี ริงเนคด้วยครับ ริงเนค ตัวผู้ราคาตัวละ 7,000 7,000 โอ้ my god ลูกบ้าน cockatiel สีเหลืองตัวละ750นะครับ ว้าวแล้วก็มี ฟอร์พัดอีกครับ ฟอร์พัดจะอะไรเยอะขนาดนั้น แล้วฟอร์พัดนะครับราคาตัวละ300 บาทนะครับ ทุกคนนะครับผมเจอแล้วนี่มันมงสีขาว ราคาตัวละ10,000 10,000เลยเหรอครับ โอ้และนี่ครับก็คือนกแก้ว red sun cheek นะครับอันนี้ก็เป็นนกกรีนชีคนั่นแหละครับแต่ว่าลักษณะตัวเขาเนี่ยเป็นสีเหลืองแล้วก็ท้องแดงมากเลยนะครับเหมือนกับดวงอาทิตย์เลยนะครับ โอ้ 7,500ถือว่าราคาสูงเหมือนกันนะเนี่ยครับจากที่ผมดูมานะครับนกฟอพัสเนี่ยนะครับราคาอยู่ประมาณตัวละ300 บาทนะครับนกริงเนคเนี่ยก็ประมาณ 7,000 บาทนะครับแล้วก็ มองสีขาวก็10,000นะครับอันเนี้ยผมจำได้แม่นแล้วแพงมาก แล้วนกหงส์หยกนะครับก็ราคาประมาณ100 บาทหรือบางทีก็อาจจะ90นะครับเลิฟเบิร์ด350ถึง400ประมาณนี้นะครับแล้วก็ red sun ครับ 7,500เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมเนี่ยก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย